พ่อผมออกทำภารกิจ ภารกิจลับ ไม่ได้เจอหน้าเขาตั้งหลายวัน
งั้น เธอจะทำยังไงล่ะ ไม่มีคนดูแลเหรอ
มีครับ ครอบครัวคนในกองช่วยดูแลผม แต่ว่าทุกคืนผมก็มักจะร้องไห้ คิดว่าพ่อผมไม่ต้องการผมแล้ว
Gui Xiao 帮陆晨照顾小孩，单亲家庭的孩子真的好让人心疼啊。
พาสปอร์ต หลังตรุษจีนฉันจะกลับปักกิ่ง ได้เวลาแล้ว เข้าไปเถอะ
อาลู่ลาก่อนครับ
เถอะน่าไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เจอสักหน่อย
งั้นพวกเราไปก่อนนะ
อืม
ทำไมพ่อเธอไม่มาส่งล่ะ
สองวันเนี้ยพ่อไม่ได้กลับมาบ้านเลยครับ โทรมาแค่ครั้งเดียว
ไม่เป็นไรนะ ปิดเทอมค่อยกลับมาหาเขาก็ได้
กลับไปแล้ว ก็ไม่แน่ว่าจะได้เจอครับ ปีที่แล้วผมเพิ่งมาที่ฉีหนิง พ่อผมออกทำภารกิจ ภารกิจลับ ไม่ได้เจอหน้าเขาตั้งหลายวัน
งั้น เธอจะทำยังไงล่ะ ไม่มีคนดูแลเหรอ
มีครับ ครอบครัวคนในกองช่วยดูแลผม แต่ว่าทุกคืนผมก็มักจะร้องไห้ คิดว่าพ่อผมไม่ต้องการผมแล้ว
น้าจะบอกให้นะ ตอนที่น้า Gui Xiao อยู่ม.ปลายแล้วก็ยังร้องไห้อยู่เลย พ่อแม่น้าหย่ากัน ร้องบ่อยมากเลยล่ะ
น้านี่ขี้แยนะครับ
<laughs> เจ้าเด็กคนนี้ยังไงเนี่ยน้าอุตส่าห์ปลอบใจเธอนะ
พ่อบอกว่าห้ามโกหก โดยเฉพาะกับน้า <laughs> ผมก็เลยพูดความจริง
ไม่ถือสาก็ได้ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวนะ เธออยากไปไหน พระราชวังต้องห้าม หอสักการะฟ้า หรือว่ากำแพงเมืองจีน เอางี้ดีกว่า น้าพาเธอไปเที่ยวที่ดังๆให้ครบก่อน แล้วค่อยพาไปรู้จักที่เล็กๆ
ไม่อยากไปไหนทั้งนั้นละครับ
ไม่ใช่เงินพ่อของเธอหรอกนะ
เงินของน้าก็เงินเหมือนกัน นั่นโรงพยาบาลซินเหอ
อืม เอ๊ะ เธอรู้จักด้วยเหรอ
อ๋อ ผมรู้ครับ
ตอนเด็กๆนะไปที่นั่นประจำเลย อ๋อ แล้วก็มีโรงพยาบาลสามสี่หนึ่งด้วย
อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ ผมเองก็รู้
เธอนี่รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อาลู่เล่าให้ฟังครับ เขาบอกว่าเคยไปเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งที่โรงพยาบาลสามสี่หนึ่ง เพื่อนที่แอดมิดคนนั้นคือน้าเหรอ
คงใช่มั้ง
อะไรที่ว่าคงใช่มั้งล่ะ
น้าจำไม่ค่อยได้แล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ ใกล้ถึงบ้านน้าแล้วล่ะ ที่ที่เธอจะพักอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ มาสิ นี่ห้องที่นาเช่าอยู่ เธอค่อยๆดูไปนะ มาเปลี่ยนรองเท้าก่อน ใส่สิคู่นี้แหละ วันนี้น้าจัดกระเป๋าไม่ไหวแล้ว เธอเอาชุดนอนออกมา เดี๋ยวพาขึ้นไปอาบน้ำนอนข้างบน
ปกติแล้วผมไม่ใส่เสื้อผ้านอนครับ <laughs>
เธออยู่นี่ต้องใส่นะ น้าเป็นผู้หญิง เราก็ต้องให้เกียรติกันสิ
อืม ได้ครับ